ฟังเพลงหนีบ่ม้ม ร้องสดกับท้องทุ่งนา คำว่าฮักปั้นมาด้วยใจ บ่ได้ใช้ดินเหนียวปั้นก่อ ดึกถิ่มเข้าป่าแล้วเก็บมาแช่น้ำ เอาตีนย่ำจนหนำใจปานขี้ตม มุ่นอุ้ยปุ้ยจนบ่มีหม่องดี ยังมีหน้ามาสัญญาลมๆ กลับมาคืนดี เพียงแค่มาเชยชม ของตายสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้บ่ อุ้ยน้อ ให้มาคิดต่อตั้ง ให้ความหวังมื้อละหน่อย แล้วมาปาถิ่มไว้ ให้หายจ้อยบ่ต้าวคืน อุ้ยน้อ ใจสะอื้นคืนขม หนีบ่ม้มก้มบ่หวิด ฝากชีวิตไว้ผิดคน หลูโตนซาดเจ้าของเด้ อุ้ยน้อ หนีบ่ม้ม ตัดเขาบ่ขาด จักว่าเป็นญาติทางใด หนีบ่ม้ม ส่งกำลังใจความสุขให้ทุกคนครับ